เคล็ดลับกำจัดสนิม ทำยังไงให้ได้แบบนี้ไปดูกันครับ สวัสดีครับผมเบียร์ Timestory นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาแบ่งปันเรื่องราวนะครับ เกี่ยวกับการ clean หรือทำความสะอาดสนิมที่ติดเกาะอยู่กับตัวเรือนนาฬิกานะครับ ก็โดยการลงน้ำยานะครับ เข้าไปแบบนี้ ถ้าเกิด มีสนิมตรงไหนก็ให้นำไปป้ายตรงนั้นเลยนะ อย่างเช่นเจอตรงจุดตรงรูสกรูอะไรพวกนี้ก็ใส่น้ำยาแล้วก็ ปั่นปั่นปั่นเลยนะครับ ถูทำความสะอาด ก็เหมือนกับขัดนั่นแหละครับ ก็คือ เดี๋ยวใช้ไม้จิ้มฟันนะครับ กับตัวน้ำยาพระเอกของเรานะครับ เดี๋ยวจะได้เห็นก็คือน้ำยาตัวนี้ ชื่อว่า วีนอนนะครับ น้ำยาวีนอนเองที่จะมาช่วย มาเป็นตัวช่วยให้เรานะครับ ก็ ทำตามได้เลยนะฮะก็จัดน้ำยาลงไปเลยแบบนี้ ลง